ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของนักบัญชีรุ่นใหม่กับการเรียนรู้เข้มข้น จากสาขาการบัญชีระดับปวส.1 วิทยาลัยอีเทค วิชาการบัญชีชั้นกลาง 2 เรียนรู้เรื่องหนี้สิน ส่วนของเจ้าของ การแบ่งกำไร และการเปิดเผยข้อมูลในงบการเงินของกิจการ ทั้งห้างหุ้นส่วนและบริษัทจำกัด ฝึกวิเคราะห์งบการเงินตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน การบัญชีชั้นสูง 1 เรียนรู้การบัญชีของกิจการร่วมค้า ธุรกิจฝากขาย สัญญาเช่า ตัวแทน และสำนักงานสาขา ฝึกบันทึกบัญชี และจัดทำงบการเงินตามมาตรฐานสากล วิชาการบัญชีชั้นสูง 2 คุณจะได้เรียนรู้เรื่องการรวมธุรกิจ การลงทุนในบริษัทย่อยและบริษัทร่วม การปริวรรตเงินตรา และการจัดทำงบการเงินรวม ฝึกคิด วิเคราะห์ และทำงานเหมือนผู้บริหารองค์กรใหญ่
วิชาระบบบัญชี นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในส่วนของระบบบัญชีเกี่ยวกับ การจัดทำแบบฟอร์ม การบันทึกรายการ การทำรายงาน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง รวดเร็ว ทันเวลา โดยนำหลักการควบคุมภายใน และการตรวจสอบซึ่งกันและกัน เข้ามาใช้ในระบบบัญชีนั้นด้วย
ขอบคุณค่ะ